การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดตัวลิซ่า ลลิสามโนบาลในฐานะ Amazing Thailand Ambassador อย่างเป็นทางการภายใต้แคมเปญ Feel All the Feelings ค่ะโดยลิซ่าจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการถ่ายทอดเสน่ห์ของการท่องเที่ยวไทยเพื่อยกระดับภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวสู่สากล ผู้ว่าการททท.ระบุค่ะว่าการถ่ายทอดความงดงามของประเทศไทยผ่านมุมมองของลิซ่าจะเปิดประสบการณ์การรับรู้ใหม่ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวชั้นนำคุณภาพสูงให้อยากเดินทางมาประเทศไทยรวมทั้งออกเดินทางซ้ำอีกครั้ง โดยททท.คาดว่าแคมเปญนี้
สวัสดีท่านผู้มีเกียรตินะคะ
จะช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เพิ่มขึ้น
แฟนคลับน้องลิซ่าทุกท่านเลยนะคะ
ไม่ต่ำกว่า 5-10 ล้านคน
แล้วก็สื่อมวลชน
สร้างรายได้เข้าประเทศ 2.5 ถึง 5 แสนล้านบาทและจะเป็นแรงขับ
Distinguished guests,
เคลื่อนสำคัญให้รายได้รวมภาคการท่องเที่ยวทั้งปี
press and all ladies around the world เมื่อกี้ครูลูกกอล์ฟบอกว่าขอบคุณแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่าน
ทะลุเป้าหมายที่ 3 ล้านล้านบาทค่ะ
อย่างอบอุ่นในงานทททนะคะ เรามุ่งในการสร้างภาพลักษณ์เชิงบวก ให้กับแหล่งท่องเที่ยว สินค้าและบริการด้านหลังของท่านนะคะ ทุกท่าน เรือที่ล่องอยู่บนแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละค่ะ คือสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ พร้อมกับการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยนะคะ ในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็เป็นการยกระดับ และก็เพิ่มขีดความสามารถ ของประเทศไทยในระดับนานาชาติและระดับโลก Amazing Thailand Brand Ambassador จะถือว่าเป็นส่วนผสมที่สำคัญมาก ๆ ที่จะช่วยกระตุ้นให้เกิดการตัดสินใจ เลือกประเทศไทยนะคะ เป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ กระจายเงินแล้วก็หมุนเวียนเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน
อย่างที่ได้ปรากฏไปแล้วนะคะที่เราเห็นกันปรากฏการณ์นักท่องเที่ยวไปชมทะเลบัวแดงบึงหนองหานอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีสะท้อนความสำเร็จของลิซ่าในบทบาท Amazing Thailand Ambassador ค่ะ ข้อมูลจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเรือประมงและนำเที่ยวทะเลบัวแดงพบว่ามีสัดส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาชมมากขึ้นโดยใช้บริการเรือสำหรับนั่งถ่ายภาพในทะเลบัวแดงรวม 2 วันทำให้เกิดรายได้จากภาคการบริการเรือชมทะเลบัวแดงสูงถึง 405,600 บาทและคาดว่าฤดูการท่องเที่ยวทะเลบัวแดงระหว่างเดือนพฤศจิกายนปี 68 ถึงกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะจะมีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า 120,000 คนค่ะ
ตอนนี้พี่ feel lonely คนเดียว